ถ้าเราย้อนเวลากลับไป ตอนนี้เรายังไม่รู้จักกัน เราจะใช้มุกอะไรจีบคนคนนั้นจะมี keyword มาให้ว่าจะเป็นคำที่เกี่ยวกับอะไร
แล้วก็ค่อยเอาคำนั้นมาแต่งเป็นมุกหนึ่งมุก
ใช่ครับ เวลาเนี่ยเราจะย้อนกลับไปประมาณ 1,500 ปีที่แล้ว
รู้จักกันนานขนาดนั้นเลยเหรอไม่ยุคตั้งแต่ไอทีเล็กตัวแค่นี้จนได้ปะ
อ๋อ
ที่
ไอ้ที่เราไป
เออที่ไปเอาแกะไข่มันออกมาแล้วออกมาแล้วตั้งชื่อไอ้จ้อยอ่ะไอ้จ้อยทีเล็กตัวแค่นี้เฮ้ยจนตอนนี้โอ้ยกลายเป็นฟอสซิลอยู่ที่อเมริกานู่นที่ไอ้จ้อยอ่ะ
เราแบบเอ้า ไอ้จ้อย นั่น โอ้ยไอ้นั่นตัวนั้นโอ้โตแล้ว
เออ
ยากอยู่นะ
ผมได้คุณเห็นท้องฟ้านั้นเปล่า
เห็นครับ
ผมไม่เห็นไงคุณเห็นได้ไง
ก็มันทะลุไปที่ม่านไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ เราเล่นเราเล่นคุณเห็นท้องฟ้าด้วยเปล่าใหญ่ขนาดเนี้ย
ครับผม
เขียนคำว่ารักไม่พอเลย
พึ่งเหรอ เฮ้ยพึ่ง
เฮ้ยเพิ่งไร
เพิ่งรู้ว่ารัก
อันนา หนาวนี้กอดใคร
หนาวไหมกอดกันเอ้ย
เอ้ ย โอ้ทะเลแสนงาม
มันเพลงอะ
<laughs>
ระหว่างทะเลกับภูเขาอะเลือกอะไร
ทะเล
ดีเลย อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้เลือกเขา
เฮ้ย
นั่นแหละเรียกว่าต้นไม้
อ่ะฮะ
แล้วเนี้ยรักไม้
เล
เอ้
ย
ย รักไม้
รักมาก
คนอย่างคุณน่ะ ไม่ควรจะเป็นน้องผมหรอก
แล้วควรเป็นอะไรครับ
ควรจะเป็นแฟนมากกว่า
อ่ะมาถึงก็ปูอีกแล้วซัดเลยอ่ะถือว่าผ่าน ไม่อยากจับแล้วมือถืออะ
เฮ้ย
แต่ขอจับมือเธอได้ไหม อ่า รู้เปล่าปิ่นโตมีกี่ชั้น
ไม่รู้อ่ะ6-7เหรอ
ไม่รู้กี่หกเจ็ดชั้นก็ได้แต่ที่แน่ๆฉันรักเธอ
อุ้ย
เอ้ ย